รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อรุณสวัสดิ์เช้าวันใหม่ครับคุณผู้ชมใกล้เข้าสู่เทศกาลไหว้พระจันทร์กันแล้วและเมื่อถึงเทศกาลนี้สิ่งที่มาคู่กันก็คงหนีไม่พ้นขนมไหว้พระจันทร์วันนี้ร้านเด็ดประเทศไทยของเราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับขนมไหว้พระจันทร์เกรดพรีเมียมกันที่ย่านสีลมจะน่าทานขนาดไหนตามคุณท็อฟฟี่และคุณอุ่นไปเลยครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ สัวัสดีน้องอุ่นครับผม
บ สวัสดีพี่ท็อฟฟี่ครับ
อรุณสวัสดิ์ยามเช้ากับร้านเด็ดประเทศไทยครับผม
ครับ
ตอนนี้เราอยู่กลางใจเมือง
แถวไหนพี่ท็อฟฟี่
สีลมครับผม
ถ้าพิกัดแน่ชัดก็คืออยู่ปากซอยพัฒนานั่นเอง
ครับผม
พี่ท็อฟฟี่พาคุณผู้ชมกับผมมากินอะไรครับ
วันนี้ใกล้เทศกาลไหว้พระจันทร์ครับผม เราจะพามาเปิดมิติใหม่แห่งขนมไหว้พระจันทร์ครับผม
เป็นขนมไหว้พระจันทร์ยุคใหม่เอาใจวัยรุ่นด้วย
ของคนรุ่นใหม่
ครับ
ไม่ได้มีแค่ขนมไหว้พระจันทร์มีขนมมงคลหลากหลายชนิด มีอาหารคาวด้วย
มีอาหารคาวด้วยเหรอ
โอ้ยครบเลย
ไปลุยกันเลยดีกว่าพี่ท็อฟฟี่
ครับผม
กับร้านนี้ครับ
เบเกอรี่ฮัท
Bakery Hut
ลุย
เข้ามาในร้านก็จะเห็นขนมไหว้พระจันทร์สีสันสวยงามวางเรียงรายเต็มไปหมดเลยล่ะครับใครที่สนใจทางร้านก็จะบรรจุลงกล่องให้อย่างสวยงามมีให้เลือกทั้งแบบ2ชิ้น4ชิ้นและก็8ชิ้นครับ
เข้ามาภายในร้านครับคุณผู้ชมครับโอ้โหด้านหน้าของผมและพี่ท็อฟฟี่เต็มไปด้วยขนมไหว้พระจันทร์แสนมงคลนะครับก่อนอื่นเราคุยกับเจ้าของร้านคนสวยก่อนนะครับพี่หนูสวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บพี่หนูครับ
Bakery Hut
ค่ะ
เป็น10 ปีแล้วเหรอพี่กี่ปีแล้ว
15 ปีค่ะ
15 ปีจุดเริ่มต้นเกิดขึ้นได้ยังไงครับพี่
ตั้งแต่สมัย 4-5 ขวบอาม่าทำขนมไหว้พระจันทร์ส่งออกไปสิงคโปร์ฮ่องกง
โอ้โหส่งออกด้วย
ค่ะ สมัยเรา 4-5 ขวบแล้วเราก็ปฏิเสธจะไม่ทำขนม
ครับ
ในเมื่อเขาลิขิตให้เราต้องทำเราก็เลยต้องมาทำ
หนีไม่พ้นหนีไม่พ้น
ฟ้าลิขิตมา
ไม่พ้นค่ะ
หนีไม่พ้น
แต่เราจะ มีอะไรแตกต่างจากอาม่าคือเรามาทำขนมไหว้พระจันทร์สำหรับคนรุ่นใหม่ทาน
ครับ
และแพคเกจจิ้งนี่ก็คือหรูหรา
ค่ะ
ดูไฮต้องใช้คำนี้ดูไฮมาก
ครับ
ความโดดเด่นของ Bakery Hut ของพี่หนูคืออะไรครับ
คือเราทำขนมที่คนอื่นไม่ทำ
หน้าตาเนี่ยก็บอกเลยว่าว้าวมากสีสันขนมว่าพระจันทร์จะคล้ายๆ
สีน้ำตาล
แค่ขนมเปี๊ยะน้ำตาลอย่างนั้น
แค่นั้นเลยใช่
อันนั้นคือแป้งโบราณ
อะสีไม่ไหม้แป้งโบราณ
ครับ
อันนี้คือแป้งทันสมัยสูตรของมาเลเซีย
ทั้งหมดกี่รสชาติครับ
เรามีเกือบ100 รสชาติค่ะ
โอ้แล้วก็คือร้อยรสชาติด้วยแล้วประเภทเนี่ยอย่างสองอย่างนี้แตกต่างกันไหมพี่หนู
อ๋ออันนี้ก็จะเป็นคัสตาร์ดลาวา อันนี้ก็จะเป็นตุ๊บตับไส้ตุ๊บตับไส้ยูสุไส้ชาข้าวญี่ปุ่นสีชมพูพีชค่ะ
ชมพูนี่พีชเขียวเหลือง
นี่จะเป็นมะม่วงค่ะ
ครับ
สีด้านนู้นจะเป็นทีรามิสุค่ะ แล้วก็สีดำก็จะเป็น
ดำนี่คือ
charcoal งาดำค่ะสีแดงเป็นสตรอเบอรี่
เห็นอย่างนี้แล้วแบบอยากลองทำไหม
อยากแต่ว่าได้เหรอพี่
ไม่รู้ต้องถามพี่หนู
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ลุยหลังร้านเลยไหมลุยในโรงงานเลยโอ้ยขอบคุณครับพี่หนูครับ
โอ้ขอบคุณพี่หนูมากให้เกียรติมากเลย
คุณผู้ชมครับงั้นเดี๋ยวเราไปลุยในโรงงานเขาเลยดีกว่า
ครับ
ไป
เอาละครับคุณผู้ชมครับไหนๆได้ลองมาร้าน
ครับ
original เลยเราขอลองทำหน่อยได้ไหมใช่
ตรงข้างหน้าเรามีอะไรบ้างครับพี่หนูอธิบายคร่าวๆครับผม
อย่าง อันนี้เป็นถั่วกวนนะฮะซึ่งเรากวนมาสำเร็จ
คือไส้
<coughs> ค่ะไส้
ครับ
อันนี้เป็นลำไย
ครับ
ลำไย
นะคะแล้วซึ่งเราเอาไปผ่านวิธีการนวดและผสมออกมาเป็นลักษณะนี้แล้วก็แป้งกับน้ำเชื่อมแล้วก็น้ำมัน
ครับผม มันจะเป็นแบบลูกแบบนี้อ่ะพี่หนู
เรามาชั่งแล้วเรามาปั้นให้เป็นลูก
อ๋อ ครับ
อันนี้คือวิธีการนะคะเราต้องมานวด
นี่นะครับคุณผู้ชมครับแป้งที่จะเอามาห่อไส้ก็คือใช้น้ำหนักประมาณ36กรัม
ครับ
แล้วเราก็พยายาม
มันจะพอดีใช่ไหมฮะถ้าน้ำหนักประมาณนี้
ใช่ค่ะมันจะแป้งบางไส้เยอะแล้วเราก็วิธีการเราต้องห่อไม่ให้มีฟองอากาศ มาใส่แม่พิมพ์แล้วเราก็กด
อ๋ออันนี้แม่พิมพ์ยุคใหม่จะเป็นแบบนี้
เราต้องกดแล้วเราก็กด
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเหมือนมายากลเดวิดคอปเปอร์ฟิลด์เริ่มมาเนี่ย
สวยงาม
เอาไปคนละชุดเลยค่ะคนละชุด
เอาแล้วลืมแล้ว จำได้แค่นวดลำไยอะ
ใช้ฝ่ามือเรานวด
เรื่องนวดเนี่ยผมถนัดเลย
ค่ะ
คุณผู้ชมครับไส้ก้อนใหญ่มากนะฮะใหญ่กว่าแป้งที่ห่ออีกนะครับนี่
เอานี่รีดค่ะเอาเตารีดก็ได้
ปึ๊บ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 
ปึ๊บนี่
เดี๋ยวลุ้นของท็อฟฟี่ก่อนนะครับนี่แล้วก็อย่างนี้ครับ
แหว
นี่นะครับ
เฮ้ยสวยพี่
ปึ๊บ
เฮ้ย
นี่ ได้เปล่า
นี่ ผมจำคำสอนได้ดีเลยนี่
กด
ปั๊ม
ปั๊มขึ้นลง
ปั๊ม บึ้งขึ้นอีกปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ขวา
เอ้ยโอ้
เฮ้ย
มาแล้ ว
เก่งค่ะเก่ง
รอดรอดรอดเอาละครับเรียบร้อย3ชิ้นของเรา3คนเดี๋ยวไปผ่านกรรมวิธีการเข้าเตาอบอีกทีหนึ่งให้มันสุกก่อน
ครับผม
แล้วเดี๋ยวเราไปทานกัน
ครับผม โอ
โอ้โหเป็นไงฮะ
้ ย
นะฝีมือของพี่เป็นไงสวยไหม
พี่ทำเก่งนะผมก็ไม่ใช่ย่อยนะ
พอได
สรุปชมกัน้เอง
ชมกันเองใช่ชมกันเอง
มีอีกชนิดหนึ่งนะฮะเป็นส้ม เราก็นึกว่าเป็นโชว์ของโชว์
โชว์หรือเปล่า
จริงๆแล้วนี่ฮะทานได้ด้วยอันนี้ชิ้นนี้เรียกว่า
ขนม ส้มแมนดารินขนมมงคลค่ะ
ขนมส้มแมนดารินข้างในเป็นไส้อะไรครับ
ไส้แอปริคอตไข่เค็ม
มีกลิ่นส้มจริง
นี่
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะทานแล้วก็จะเปรี้ยวๆหวานๆเหมือนส้ม
แอปริคอตไข่เค็มนะครับ
จริง ครับ
อันนี้ก็ได้
นี่เหมือนที่พี่ท็อฟฟี่ทำให้ผมดูตะกี้เลยคุณผู้ชมนี่
มีขนมแบบหลากหลายและมีแกงเป็นอาหารคาวมาได้ยังไงฮะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะเราทำทั้งอาหารคาวและอาหารหวาน
อันนี้เป็นแกง
เป็นแกงไก่อาลูค่ะค่ะเป็นอาหารอินเดียค่ะ
ครับ
อันนี้อินเดียแท้ๆเลย
ใช่ค่ะอันนี้จะออกเปรี้ยวเค็มแล้วเราใส่นมเปรี้ยวแทน
อ๋อเป็นนม
เราไม่ใช้กะทิ
เปรี้ยวแปลกใหม่ อย่างนี้แปลว่ามาหน้าร้านสั่งอาหารทานได้ตรงนี้ก็เป็นร้านอาหารด้วยเช่นกัน
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ขนมไหว้พระจันทร์1 ปีทำ1 ครั้งนะครับผมแต่หลังจากเทศกาลไหว้พระจันทร์ปุ๊บก็จะมีอาหารมีขนมมงคลอย่างอื่นอีกมากมายครบครับผมเดี๋ยววันนี้เราขออนุญาตชิมทั้งคาวหวานครบเลย
ครับ ใช่ ครับ
ขอบคุณข้อมูลสำหรับพี่หนูนะครับขอบพระคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
มากๆ
พี่หนูคร
ค่ะขอบคุณ
ครับ
ับ
ค่ะ
ขออนุญาตชิมเลยนะครับพี่หนูครับ
เชิญค่ะ
ครับลุยครับคุณผู้ชม
คุณอุวิท โอ้โหเช้าๆแบบนี้ขอจัดอาหารคาวหนักๆก่อนได้ไหม
ครับพี่เป้ ได้เลย
ข้าวสวยร้อนๆกับแกงไก่อาลู
ครับ
แกงไก่อาลูครับ ถ้าดูจากหน้าตาอาจจะดูคล้ายแกงมัสมั่นแต่รสชาตินั้นต่างกัน เพราะทำจากพริกแกงแขกทั้งน่องไก่และมันฝรั่งเคี่ยวจนพริกแกงซึมเข้าเนื้อ หอมกลิ่นมาซาร่ารสชาติเข้มข้นดีครับ
ผมชอบกลิ่นหอมมากจังเลย
ราดด้วยน้ำ
โอ้ไก่ร่อนดีมากครับ Good Morning ยามเช้าครับ ลองดู
หอมมาก
ไก่นุ่มน้ำหอมเหลือเกิน น้ำราดนี่เราราดได้เยอะๆเลยเพราะว่า มันมีความเข้มข้นอ่ะพี่ เข้มข้นมาก
หอมละมุนนอกจากวัตถุดิบดีเขาต้องมีเคล็ดลับสำหรับเมนูพิเศษเมนูนี้เพราะมันหอมมากคุณผู้ชม
ครับ ผมว่าพี่หนูต้องมีทีเด็ด
แล้วไก่นุ่ม อันนี้นี่คือถ้าสั่งเนี่ยทางร้านเขาจะมีบริการแช่เย็นเอาไว้ให้
ครับ
นะครับผมกลับไปบ้านคุณก็เอาไปอุ่นเอา
อืม
เพราะว่ามันมีส่วนผสมของนมเปรี้ยว
ครับ
นะครับอากาศบ้านเราค่อนข้างจะร้อนนิดนึง
ใช่ เผื่อพี่จะไปฝากภรรยานะใช่ไหมคือมันมีความหอมแล้วก็ เข้มข้น ตัวแกงของเขาเนี่ย
สนับสนุนโดย น้ำปลาแท้ตราเมกะเชฟ กล้าให้แต่สิ่งที่ดี
ที่นี่มีขนมไหว้พระจันทร์ให้เลือกกว่า 100 ไส้เลยทีเดียวครับ อย่างไส้ตุ๊บตับ ไส้ใบเตย ไส้คัสตาร์ดไข่เค็มลาวา ไส้บัตเตอร์ไวท์มอลต์และ signature ที่พลาดไม่ได้ก็คือไส้เอสเพรสโซ่ลำไยสีทองแบบนี้ล่ะครับ
จัดลาวาก่อนเลยไหม
โอ้ดูดิแค่ส้อมจิ้มเข้าไปอ่ะนิ่มแล้วอ่ะอุ้ย
นี่
คัสตาร์ดลาวา
คัสตาร์ดลาวานี่ถ้าเอาไปอุ่นใส่ไมโครเวฟจะไหลเพราะว่านี่เรานั่งอยู่ในอุณหภูมิห้องที่เปิดแอร์แล้วเย็นนะครับไส้ก็จะแบบนี่จะเป็นประมาณนี้ มันจะ creamy creamy นะ
จริงๆเลยอ่ะละมุนลิ้นมากอุ้ยอร่อยมากพี่ทอฟฟี่อันนี้ออกแนวละมุนละมุน
อร่อยมากๆขอเป็น
อันนี้คืออะไรพี่ทอฟฟี่
ตุ๊บตับสมัยก่อนเนี่ยคุณตอนเด็กๆเคยกินไหมขนมตุ๊บตับ
เคย
ที่เป็นถั่ว
ทุกท่านจะคุ้นๆอยู่
ตุ๊บตับอ่ะนี่ไงนี่ไงให้ดูคนละครึ่งอยู่แล้ว
เฮ้ย
ปึ๊บ
มันเหมือนเป็นสองสีอยู่ข้างในนะพี่ฟี่นะ
กลิ่นชัดเจนมากกลิ่นความเป็นตุ๊บตับชัดเจนมากนั่นก็คือถั่ว กรอบนอกนุ่มในอันนี้นุ่มนอกกรอบใน มีความครันชี่แบบเคี้ยวข้างในกรุบกรุบกรุบกรับแต่ข้างนอกแป้งนุ่มมาก
ใช่ผมชอบความตรงหนึ่งคือมันไม่ได้หวานแสบคอไปทอฟฟี่
เขาคัดสรรวัตถุดิบดีมากผมนี่เล็งใบเตยเอาไว้คนละครึ่งนะ
ครับพี่ฟี่ครับ
ปึ๊บ ปึ๊บ หวานกลมกล่อมกำลังพอดีไม่ได้หวานโดดเลี่ยนจนทำให้แบบ ชิ้นเดียวแบบว้ายพอ
ครับ
กินได้เรื่อยๆ
นอกจากขนมไหว้พระจันทร์แล้วที่นี่ยังมีขนมมงคลส้มแมนดาริน ซึ่งถ้าเอามาวางคู่กันกับส้มแท้ๆ แทบจะแยกไม่ออกเลยล่ะครับ
อันนี้ดีมากพี่ท็อฟฟี่
หอมส้มกลิ่นส้มหอมมากแล้วก็คือไส้เขาดีมากไข่เค็มเขาใหญ่ๆเบ้อเร่อเลยอยู่ตรงกลางเนี่ย
ใช่ มันเหมือนเป็นส้มที่อยู่ในคราบของขนมอะพี่ท็อฟฟี่มีความหอมส้มและมีความหวานละมุนของตัวขนม
เป็นขนม ที่วัยรุ่นน่าจะถูกปาก ไม่ใช่รสชาติแบบ โบราณที่แบบกินแล้วเจอถั่วเจอแป้งอะไรโบราณโบราณอ่ะ
ใช่ เรียกว่าตอบโจทย์ความตั้งใจของพี่หนูนะ วัยรุ่นเนี่ยห้ามพลาดเลยไม่ได้แค่อร่อยอย่างเดียวแพ็กเกจจิ้งเขาคือ high class มีให้เลือกไม่รู้กี่สิบแบบเนี่ยเชื่อผมนะครับคุณผู้ชมครับเป็นทางเลือกที่ยอดเยี่ยมใครกำลังมองหาขนมมงคลนะครับ Bakery Hut ตอบโจทย์คุณแน่นอนนะครับส่วนเรื่องรสชาติเราสองคนไม่ให้ไม่ได้ครับยกให้เป็น
ครับ ร้านเด็ดประเทศไทยครับ
ยอดเยี่ยมครับ
ร้าน Bakery Hut ตั้งอยู่ที่เขตบางรักถนนสุรวงศ์ซอยพัฒนากรุงเทพครับ ร้านเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ 10 โมงถึง 6 โมงเย็น จอดรถได้ที่ริมถนนหน้าร้าน ติดต่อได้ที่เบอร์ 0804246848 และ 0804244868 ครับ